เจมส์จิ เจอน้องเกล พีอาร์ยิมของพ่อน็อตแม่ชม สายตาสาวน้อยทำละลาย แห่เชียร์มีลูกเร็วๆ เจมส์ จิรายุ ภาพน่ารักเจอกับน้องเกล เข้ายิมฟิตเนสหนึ่งชั่วโมง เล่นกับสาวน้อยปาไปครึ่งวัน แต่ละช็อตน่ารักมาก เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วต่างยิ้มตามไปด้วยเลย เมื่อพระเอกเอกสุดหล่อเจมส์ จิรายุไปเล่นยิมของพ่อน็อตแม่ชม ต้องบอกว่ายิมนี้เป็นที่รวมบรรดาซุปตาร์คนดังสายสุขภาพสายออกกำลังกายจริงๆ และใครที่ไปออกกำลังกายที่นี่ก็จะได้เจอกับซุปตาร์สาวน้อยน้องเกลเป็นประจำ จากที่จะฟิตหุ่นขอเบนเข็มมาวิ่งเล่นกับดารารุ่นจิ๋ว และคราวนี้ถึงคิวพระเอกสุดหล่อเจมส์ จิรายุที่ตั้งใจมาออกกำลังกายมาฟิตหุ่น แต่เมื่อเจอกับน้องเกลแล้วทุกอย่างต้องวางไว้เลย เพราะโดนสาวน้อยตกหัวใจไปเต็มๆ โดยเจ้าตัวได้ลงภาพและเขียนแคปชั่นว่า เล่นฟิตเนสหนึ่งชั่วโมง เล่นกับเกลครึ่งวัน ต้องบอกว่าแต่ละภาพนั้นทำใจละลายไปหมดน่ารักมาก ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ